ไทยแลกเปลี่ยนความตกลงกับสิงคโปร์ ขายข้าวไปสิงคโปร์ไม่เกิน หนึ่งแสน ตันต่อปีแลกเปลี่ยน องค์ความรู้ดูแลผู้สูงอายุในเมือง ความตกลงที่สำคัญสำหรับอาหารและสุขภาพของสองประเทศ เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่กระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์เกิดเหตุการณ์สำคัญที่ไทยและสิงคโปร์ได้แลกเปลี่ยนความตกลงที่มีผลกระทบต่ออาหารและสุขภาพของสองประเทศ ซึ่งเป็นความตกลงที่สำคัญและมีผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารในภูมิภาค ความตกลงแลกเปลี่ยนข้าวสุขภาพ ไทยและสิงคโปร์ได้ตกลงกันว่าจะร่วมมือในการค้าข้าว และการพัฒนาศักยภาพผู้นำด้านสุขภาพเพื่อการดูแลผู้สูงอายุในเมือง ซึ่งเป็นความตกลงที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารและการพัฒนาทักษะของบุคลากรทางการแพทย์ในไทย ข้าวไทยไปสิงคโปร์ ไทยได้ตกลงจะจำหน่ายข้าวให้แก่รัฐบาลสิงคโปร์ในปริมาณสูงสุด ไม่เกิน หนึ่งแสน ตันต่อปี ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญสำหรับการยกระดับศักยภาพสินค้าเกษตรไทยสู่ระดับสากล โดยเฉพาะในมิติของความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญของโลกในปัจจุบันความตกลงนี้สะท้อนถึงศักยภาพและคุณภาพของสินค้าเกษตรไทย แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ดูแลผู้สูงอายุ ไทยและสิงคโปร์ได้ตกลงกันว่าจะร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพผู้นำด้านสุขภาพเพื่อการดูแลผู้สูงอายุในเมือง ซึ่งจะช่วยพัฒนาทักษะและศักยภาพของบุคลากรทางการแพทย์ไทย ให้สามารถเป็นผู้ฝึกสอนและเสริมสมรรถนะของบุคลากรในสถานบริการสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำคัญของความตกลง ความตกลงนี้มีความสำคัญต่อการสร้างเสถียรภาพด้านอาหารของสิงคโปร์และยังช่วยยืนยันบทบาทของไทย ในฐานะผู้ผลิตและผู้ส่งออกข้าวคุณภาพสูงที่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดต่างประเทศได้อย่างมั่นคงต่อเนื่อง ทั้งนี้ความตกลงนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นในการแสดงศักยภาพและความพร้อมของไทยในการเป็น Food Security Hub สิงคโปร์ตลาดข้าวที่มีศักยภาพของไทย สิงคโปร์เป็นตลาดข้าวที่มีศักยภาพของไทย เนื่องจากเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงด้านความมั่นคงทางอาหารจากข้อจำกัดของพื้นที่และทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้ไม่มีการเพาะปลูกข้าวเพื่อการบริโภคภายในประเทศส่งผลให้ต้องพึ่งพาการนำเข้าข้าวเพื่อบริโภคและสำรองเป็นวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมอาหาร ความตกลงที่เป็นจุดเริ่มต้น ความตกลงนี้เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญสำหรับการยกระดับศักยภาพสินค้าเกษตรไทยสู่ระดับสากล และยังช่วยสร้างประโยชน์ร่วมให้แก่เกษตรกรและภาคเอกชนของทั้งสองประเทศ ซึ่งเป็นความตกลงที่สะท้อนถึงความไว้วางใจในข้าวไทยและระบบจัดการสินค้าเกษตรของไทย ความตกลงในอนาคต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยแนวทางในอนาคตว่าความร่วมมือในลักษณะนี้จะไม่จำกัดอยู่เพียงข้าวเท่านั้นแต่จะขยายความครอบคลุมไปยังสินค้าเกษตรอื่นๆของไทยในอนาคตเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและโอกาสทางการค้าใหม่ๆ รวมถึงจะขยายความร่วมมือไปยังประเทศคู่ค้ารายอื่นในภูมิภาคและนอกภูมิภาค ซึ่งจะช่วยผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางด้านความมั่นคงทางอาหารของภูมิภาคอย่างแท้จริงต่อไป สิงคโปร์เป็นตลาดข้าวที่มีศักยภาพของไทย สิงคโปร์เป็นตลาดข้าวที่มีศักยภาพของไทย เนื่องจากเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงด้านความมั่นคงทางอาหารจากข้อจำกัดของพื้นที่และทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้ไม่มีการเพาะปลูกข้าวเพื่อการบริโภคภายในประเทศส่งผลให้ต้องพึ่งพาการนำเข้าข้าวเพื่อบริโภคและสำรองเป็นวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมอาหาร สิงคโปร์และไทย ความร่วมมือที่มีความสำคัญ ความตกลงนี้สะท้อนถึงความไว้วางใจ และความร่วมมือระหว่างไทยและสิงคโปร์ ซึ่งเป็นความตกลงที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารและการพัฒนาทักษะของบุคลากรทางการแพทย์ในไทย ทั้งนี้ความตกลงนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างเสถียรภาพด้านอาหารของสิงคโปร์และช่วยสร้างประโยชน์ร่วมให้แก่เกษตรกรและภาคเอกชนของทั้งสองประเทศ คำถามสำหรับความคิดเห็นของคุณ ความตกลงนี้มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารและการพัฒนาทักษะของบุคลากรทางการแพทย์ในไทย แต่ถ้าคุณมีความคิดเห็นว่าความตกลงนี้มีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรบ้าง คุณคิดว่าความตกลงนี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารในภูมิภาคอย่างไร ขอให้คุณแบ่งปันเหตุผลและความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนี้